ข้ามาอยู่ในร่างใครอีกแล้วเนี่ย
안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม ROV นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่นคุณแม่อีรูเมียใน skin อ่อเจ้านะคะ มาดูกันนะคะว่าดิฉันจะสามารถเล่นคุณแม่อีรูเมียเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะทุกคนมาดูกันนะคะ ว่าดิฉันจะเดอไหมนะคะ โอเคค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ go ค่ะ ไปค่ะ go
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
โอเค เราก็เข้ามาอยู่ใน map เป็นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็ไปเลนกลางเลยค่ะ สวยๆค่ะ ไปค่ะ
ปราบศัตรูให้สิ้น
วิฉันชอบท่าเดินมากเลยอะ skin อ๋อเจ้า skin นี้คือเลิศนะแก สวยนะวิมีเสียงพากย์ด้วยแกเลิศเกิน ไปค่ะ เดินค่ะ ไหนคะ ใครอยู่แถวนี้คะดิฉันอ้าไอคนวิปลาสถอยไปนะยะ อ้ายนางคนวิปลาสอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะยะ อ้าย โอ้ยไปค่ะ
ข้าก็ลูกพญานาค
เออเออโอ้ยไม่โดน แม่ไม่โดนเลย หายไปไหนแล้วเหรอ หายไปไหนแล้ว อยู่ไหนกัน อ๋อ อยู่นี่ไง คนวิปลาสอ่ะนางคนวิปลาสอ่ะแกบังอาจมากไว้ตาเหล่อุ้ยตายแล้วตาฉันตาเหล่ไว้ ทุกคนคะช็อตเมื่อกี้ทำเป็นไม่เห็นนะคะ เออ ไม่เห็นนะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่มี ไม่มี
วาจาพวกเจ้า
โอเคค่ะ ตี creep ค่ะ นางคนวิปลาสอยู่ไหนอ๋อนั่นไงอ่ะ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะนางคนวิปลาสถอยไปนี่ยะหล่อน โอ้ โอ้เลิศมากค่ะเพื่อนเรา ไม่โดน ถอยไปค่ะอ้าอ้า โอ้ยไปแล้วค่ะ ไม่อยู่แล้วค่ะ ไม่อยู่แล้วค่ะ ใครจะอยู่ก็อยู่ค่ะ หนูเจ็บมากค่ะ วิเลนล่างมีโจทย์ค่ะ ต้องรีบไปแล้วค่ะ
หรือนี่
อ๋อเจ้าเดินเร็วๆหน่อยสิ
คือบุพเพสันนิวาส
ข้ากำลังเดินอยู่นี่ไงจ้านี่ไง อ๋ออ่ะอ้ายอ้ายฉันอ้ายฉันตายแน่อ้ายเพื่อนเพื่อนโอ้ยเพื่อนไปไหนหมด โอ้ย ไม่น่าเลย ฉันได้กลับเรือนเลยแก โอเคค่ะ ฉันเกิดมาแล้วไปต่อค่ะ
สวยงามนะ
ไปเลยเดินเร็วๆหน่อยค่ะอ๋อเจ้า ข้าก็กำลังเดินอยู่นี่ไง แต่ฉันขอให้เร็วกว่านี้ได้ไหมยะ ข้าก็กำลังเร็วอยู่นี่ไงเจ้าเนี่ย เออ โอเคค่ะ ไปค่ะ
ผู้คนที่นี่แปลกประหลาด
ตีบ้านเลยค่ะ ตีบ้านเลยค่ะ อุ๊ย เลนล่างเลนบนมีโจทย์ค่ะ ไม่ งั้นไปเลนล่างก่อน อุ๊ยนางคนวิปลาสมา โอเคค่ะ ฉันได้ ไปเลยค่ะ อันติสวยๆ โอเค ไปค่ะ เดินต่อสวยๆค่ะ โอเคค่ะ
เจ๋งแจ๋ว
อุ๊ยอุ๊ยกำลังวาร์ปอย่างนี้เลยเหรอคะ มันน่ามาก โอเคค่ะ ตีคีปค่ะ โอเคค่ะสะบัด ไปเลยค่ะ ฟาดค่ะ ฟาดค่ะ ตีค่ะ โอเค ไปกลับเลนเราจ้ะ โอเค เดินมาแล้ว อุ๊ย เลิศมากค่ะเพื่อน เลิศมาก สวยเก๋เวอร์ ว้าย ว้าย ไอ้คนวิปลาสถอยไป อย่า อย่าเข้ามาใกล้ฉัน อีนกวิปลาส ถอยไปค่ะ ตีคีบจ้ะ โอ้ยช็อตเมื่อกี้ฉันเกือบตายแล้วฉันเดิน ฉันเดินสวยๆของฉันอยู่ดีๆ ฉันเกือบโดนนกจิกวิกแล้วไงแก อุ๊ยนี่ไง หล่อนจะไปไหน ว้ายนางนางแบ็คแมน โอ้ย นางไวโอ หยุดค่ะ หยุดค่ะ อ้ายนางนกบินมาแล้วแก ว้าย อ๋ออ๋ออ้ายอ้ายกลับเรือนเลยค่ะ ชีวิตเจ้าช่างอนาถเหลือเกินนะอเจ้า ทำไมชีวิตเจ้าถึงแบบทุลักทุเลอย่างนี้เชียวหรือ โอเคค่ะ ฟ้าดินลงทัน
ต้องการกำลังเสริม
ไม่ตาย โอ้ย โอเคค่ะ เดินไปสวยๆค่ะเลนกลาง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไปค่ะ ไหนคะ แถวนี้ไม่มีคนวิปลาสเลยเหรอ โอ้ฉัน อ๋อ เลนล่างมีโจทย์ ฉันก็ต้องไปแล้วค่ะ ฉันเดินไปแล้วค่ะ โอ้ฉันเลิศ เอาไปค่ะ ไปค่ะ โอ้ฉันชอบท่าเดินนางมากแก พอใส่ skin นี้แล้วช่างแบบเลิศมากอะท่าเดินคุณแม่อีลูเมียเนี่ย เออ เลิศเหลือเกินนะเนี่ย
ของเราถูกโจมตี
โอเคค่ะ ไปค่ะ ขึ้นบ้านเลยเพื่อนเอาเลยค่ะ ฟาดเลยค่ะ ฟาดเลยค่ะ โจ๊ก เร็วๆค่ะ โจ๊ก โอเคค่ะ อุ๊ยอุ๊ยนางนกวิปลาส ถอยไปค่ะนางนกวิปลาส โอ๊ยอ้าอ้าถอยไปอ้ายฉันตายแน่ ฉันตายแน่ โอ้ยฉันเกือบตายแล้วไงแม่ โอ้ยฉันขอกล่าวหาที่กลับเรือนก่อน โอ้ยนางนกวิปลาส หยุดค่ะ หยุดมั่นค่ะ หยุดมั่นกีค่ะอ้ายนางแบ็กแมนนางมาแต่ไหนเนี่ย อ๋อ ชีวิตเจ้าฉัน ทรมานเหลือเกิน นะอ๋อเจ้า ตายกี่รอบแล้วคะเนี่ย สามรอบแล้วจ้า ยังฆ่าใครไม่ได้เลย โอเคค่ะ จะเกิดแล้วค่ะ ไปค่ะ ฟ้าดินลงทัน อืม ไปค่ะ เดินค่ะ เดินสวยๆ เดินสับๆ โลดอ่ะ ฉันชอบ ฉันชอบท่าเดิน โลดโลด อุ๊ย อุ๊ย อ้าว มาแล้วค่ะเพื่อน อย่าเพิ่งตายกันนะคะ รอข้าก่อน เดินค่ะ ว้าย นางแบ็คแมน ว้าย ไปแล้วค่ะ ไม่อยู่แล้วค่ะ โอ้ย อุ๊ย อุ๊ย เยอะเกิน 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 พวกเจ้าเยอะเกิน ข้าไม่ไหวแล้ว ข้าขอแอบแล้วค่ะ ไปค่ะ โอ้ย ไปค่ะ หนีค่ะ เดินสับๆ สวยๆ ยั่วเพศเกิน โอ้ย อ้าย อ้าย นางนกวิปลาส อ้าย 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 โอ้ย มากันเยอะเกิน โอ้ย สามตีนเลยเหรอแม่ หนูไม่ไหวเด้อ อุ๊ย เพื่อนไหวไหมนั่นเพื่อน โอ้ ตาย ตายหมดค่ะ โอ้ ทำไมตอนนี้ฉันรู้สึกทรมานเหลือเกิน ทรมานมาก อุ๊ย เลิศมากค่ะเพื่อน ฟ้าดินลงทัน ไปค่ะ เดินไปค่ะ เดินค่ะ เดินสวยๆ เดินสับๆ ไปค่ะ โอเคค่ะ เลิศ ไปค่ะ เลนบนจ้ะ อยู่ไหนคะ ฉันเห็นหล่อนนะยะ ว้าย เยอะเกิน มาเยอะเกิน มาเยอะเกิน แม่เยอะเกิน ตาย โอ้ย เฮ้ย ทำไมตานี้ฉันรู้สึกเหมือนฉันโดนเล็งยังไงไม่รู้อะ ฉันโดนหมายหัวแก เดินไปไหนก็มีแต่คนจะฆ่าฉัน โอ้ ฉันไม่ไหวเหลือเกินนะเนี่ย ฉันทรมานเหลือเกิน โอ้ย ตายแล้วแหกหมดแล้วค่ะ แหกหมดแล้วค่ะ บ้านแหกแล้วค่ะ โอเคค่ะ ฉันจะเกิดภายในสอง หนึ่ง ศูนย์ ไปค่ะ ฟ้าดินลงทันค่ะ โอเคค่ะ ฉันรู้สึกว่าตานี้ ตัวปัญหาของฉันก็คือนางแบ็คแมนมากเลยนะแก นางชอบมาโดด มา มาทำร้ายร่างกายฉันบ่อยมาก อีนี่ก็เหมือนกัน
ส่งออกไป
โอ้ย ดิฉันช่างเหนื่อยเหลือเกิน ไปค่ะ
เคลียร์คลิปเลน
ไปค่ะ ไปค่ะ ว้ายว้ายนางเวเลส นางเวเลสถอยไป อ้าว นอนอีกแล้วแม่ หนูไม่ไหวจริงๆแม่ เหมือนเขาหมายหัวฉันน่ะ ฉันยังไม่ได้เฉิดฉายเลยอะ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันอัปยศ เหลือเกิน มันช่างอัปยศ โอ๊ย โอ๊ย เพื่อน เพื่อน ถอยมา ถอยค่ะ เพื่อน เยอะเกินแล้วเพื่อน ถอยค่ะ โอ๊ย ตายหมดค่ะ ตายหมดค่ะ เลิศ ฟ้าดินลงทัน โอ้ย ไปค่ะ อะไรเนี่ย จะ อ๋อ นางแบ็คแมน อ้า อ้า นางวีล้าน โอ้ ฉัน ฉันไม่ไหวเหลือเกิน โอ้ ตอนนี้ฉันเล่นไม่ได้เลยแม่ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ทรมานเหลือเกิน โอเคค่ะ ฉันจะเกิดภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ มาแล้วค่ะ อุ๊ย เลิศมากค่ะเพื่อน เลิศเกิน โอเคค่ะ ไปค่ะ
เรียก Dark Slayer
ฟ้าดินลงทัน โอ้ย ไม่ตายอ่ะ เลือดน้อยๆเองอ่ะ แบ็คแมน ทำไมมันไม่ตายอ่ะ พูดตามตรงนะคะ ตั้งแต่คุณแม่โดน nerf เนี่ย ฉันรู้สึกว่าคุณแม่เล่นยากเหลือเกินนะคะเนี่ย เออ เออ อ๋อ อ๋อ พระเจ้า อ๋อ พระเจ้าจอร์จ มัน มันยอดมาก ได้คิวแรกค่ะแม่ เล่นมาตั้งสิบนาทีเพิ่งได้คิวแรก โอ้ เลิศ เลิศเหลือเกิน ว้าย นาง นางนก นางนก ว้าย ว้าย อ้าย ฉันจะตายแล้วแม่ ฉันจะตายแล้วไม่ไหวแล้วแม่ โอ้ย เจ็บ เจ็บเหลือเกิน เจ็บเหลือเกิน ข้าต้องกลับเรือนแล้ว ข้าขอว้าวกลับเรือนก่อน ข้าไม่ไหวจริง โอเค พร้อมแล้วค่ะ
เจ้า ช่างพิกลพิกาฟ้า
ฟ้าดินลงทัน ไปค่ะ
อย่ามาสู่รู้
โดนไปค่ะ สวยๆ ไปค่ะ ลุยค่ะ ลุยเลย มาค่ะ มาแล้วค่ะ ฉันมาแล้วค่ะเพื่อน อ๋อ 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 ไอ้คนวิปลาสถอยไป อ๋อ อ๋อ นางเวเลส นางเว อ๋อ อ๋อ นางนี่ทำไมนางนี่จ้องเล่นฉันตลอดเลยอ่ะ นางเวเลสเนี่ยกระโดด กระโดดสักหัวฉันกี่รอบแล้วเนี่ย ฉันเจ็บมาก โอ๊ย โอเคค่ะ ฉันกลับมากินเลือดก่อนค่ะ ฉันเลือดน้อยมาก ไปค่ะ ฉันพร้อมลุยค่ะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ไปค่ะ
หรือนี่ คือบุพเพสันนิวาส
ฟ้าดินลงทัน ไปค่ะ โอ้โอ้อ้าวอ้าวอ้าวอย่า อย่าเข้ามาใกล้ฉัน พวกคนวิปลาสอ้าวไม่ไหว แม่ หนูไม่ไหวจริงๆ อ๋อ ฉันเพิ่งฆ่าได้สองเองแก พูดตามตรงนะ ฉันรู้สึกว่าเล่นยากมาก ช่วงนี้คุณแม่อีลูเมียเล่นยากมาก ตั้งแต่โดน nerf skill อะแม่ รู้สึกว่าแบบปล่อย skill ช้าลงมาก โอเคค่ะ ฉันจะเกิดภายในสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ไปค่ะ มาค่ะ อุ๊ย เลิศมากค่ะ เพื่อนเราสวยเก๋เวอร์ ไปค่ะ วิ่งสับเลยแม่ โอเคค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ปล่อย skill ลมก่อนนะคะ เพื่อเก็บ stack ไว้นะจ๊ะ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว
โอเคค่ะ เดินไปค่ะ โอเคค่ะ ไปตีบ้านกันค่ะ ตี creep ก่อน
แปลกประหลาดเสีย
โอเคค่ะ ขึ้นบ้านเลยค่ะโจ๊ก ขึ้นบ้านเลย อุ๊ยอุ๊ยเขามาแล้วแกถอยถอยถอย ถอย ถอยถอยอ้ายอ้ายพวกคนวิปลาส โอ้ย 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 เอา dark เหรอคะเพื่อนมาค่ะ ช่วยค่ะ ช่วยอยู่ค่ะ ช่วยอยู่ โอ้ฟ้าดินลงทันเปิดดูก่อน โอ้พวกนั้นอยู่นู่นหมดค่ะ โอเคค่ะ เอาได้ เอาได้ เอาเลย เอาเลยค่ะ เอาเลย เอาเลย เลิศ มาแล้วค่ะ นางเวเลสนางต้องจ้องเล่นฉันแน่นอน ฉันว่าแล้วไง เอา เอามันเลยค่ะเพื่อน เอามันเลย เลิศ เอามันเลยค่ะ เอามันเลย ถอยค่ะ ถอยค่ะเพื่อน ถอย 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 โอ้ เอาเลยค่ะพี่ เอาเลยค่ะ ไหวไหมคะน้ำพี่ เอาเลยค่ะ เอาอีนี่เลยค่ะ เออ เลิศ อุ้ยอุ้ยนางแบ็กแมน พี่ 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 พี่ไหวไหมนั่นพี่ พี่ โอ้ เลิศ โอ้ย เพื่อนแบกค่ะ ตานี้เพื่อนแบกค่ะ ดิฉันเล่นไม่ได้จ้า ให้เพื่อนแบกไปเนาะ เออ โอเคค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ไปค่ะ วิ่งเลยค่ะ วิ่งเลยค่ะ วิ่งเลยค่ะ
เลนมังกรของเราถูก
ไปค่ะ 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 ลุยเลย ลุยเลย วิ่งมาค่ะ วิ่งมา เอาไงคะ ไปค่ะ ลุยเลย ลุยเลย ขึ้นบ้านเลยแม่ เอาเลยค่ะ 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 ตบเลยค่ะ ตบมาเลยค่ะ ตบเลย ตบคีปจ้า
โลกนี้
โอเคค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ ลุยเลยค่ะ ลุยเลยค่ะเพื่อน ไหวไหมนะเพื่อน เพื่อน เพื่อน ไหวไหมนะ ไหวไหมคะ ไหวไหม ไหวสิเลิศ โอเคค่ะ ไปค่ะวาร์ปกลับเรือนก่อนค่ะ เจ็บมากค่ะ ฉันเจ็บมากนะ ไปค่ะ ฟ้าดินลงทัน โอเคค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ เดินไปค่ะ ลุยเลยค่ะ ลุยเลย สวยๆค่ะ ตัวแม่ ไปค่ะ วิ่งมาเลย วิ่งมาเลยค่ะ ไปค่ะ ขึ้นบ้านเลยจ้า ขึ้นบ้านเลย โอเคค่ะเพื่อน ไหวไหมนั่นเพื่อน ตีคีปก่อนค่ะ จบได้จบเลยนะ จบได้จบเลย โอเคค่ะ เราก็ชนะมาได้อย่างทุลักทุเลมากนะคะ หากมีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพ ดิฉันก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย